ว้าย
โอ้โห
เบื้องหลัง มีหมาโดดใส่ตะกล้อง
เอา น้องขา
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมาคืนก่อนเร็ว
อันนี้คืออะไร เมื่อกี้เมื่อกี้แม่กันนะไปแวะซื้อของมาแล้วเราก็เจอสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งคาดว่า
มาเร็วเอามาคืนนะ
จุ๊มโอ้เห็นไหม
หนู
จุ๊มไม่เอาอ่ะ
น้องพลอยมานี่นี่
จุ๊มไม่จุ๊มไม่จุ๊มไม่กล้าเอาเมื่อกี้จุ๊มจ้อง
อัน โอ้น้องตูมารยาท
เอาไม่ได้มะขามอย่าพึ่งลูกใจเย็น มันก็คืออะไร นมแพะนั่นเองช่วงนี้ช่วงนี้แม่ไม่มีเวลาแล้วก็ เด็กๆโตแม่ไม่ค่อยได้เอฟนมแพะมาให้เลยอะ
โอ้โห
กินแต่นมแพะอัดเม็ดกันเดี๋ยววันนี้เราจะมา
เอาเดี๋ยวใจเย็น
เราจะมา เปิดกล่องนมแพะแบบน้ำให้กินเอาลูกใจเย็นๆมะขาม
นี่เอฟจากเซเว่นเลยนะไปเซเว่น ลงลงลงเออ
ขำขำไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นขำใจเย็นๆดูสิ เดี๋ยวได้กินพร้อมกัน
เดี๋ยวเช็ดก่อนทำความสะอาด อันนี้ก็จะขโมยอยู่เรื่อยเลย ฝึกความอดทน นั่งลงคอยคอยนั่งลงเออตูมนะ
ไหม อ๋อจุ่มคอยแล้วแม่จุ่มคอยแล้วพี่ขามไม่ใช่ลูกไม่ใช่ เดี๋ยวแต่ว่าจุมพร้อมจะยิ้มหวานให้พี่ขามนะพี่ขามยุ่งกับจุมอ่ะ หัว
ให้พร้อมกันดีไหมหรือว่ายังไง
หัวเหมือนปลาสวายเลยแบบไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันไปหมด
ยังไงดี มาไหม
ทำไมแม่ไม่เอากรรไกรมาตัด
นั่นสิงงมากงงตัวเอง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาใจ
นี่จอมเคลียร์จอมเคลียร์
อย่าเคลียร์ จอมเคลียร์เออน้ำลาย
เออเอาจุ่มไม่ใช่ลูกใจเย็นใจเย็น
ตูมน้ำลายย้อยละว้าย
มานี่มาฝากน้าไว้ฝากน้าไว้
ตูมนั่งทับไปแล้วอ่ะ
จูมอะหายไปเลยครึ่งกล่องลูก
โอ้โหโดด
โอ้โหแต่ละทัวแต่ละผู้แต่ละตัว ว้าว
ใจเย็น
เราอยากจะให้เห็นความความสุด
ความสุขความฟินความฟิน
ยืดสุด
เออนะ นะ นะสลับกัน
โอ้ ยอดเลย
อ้ายยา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 มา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 
นี่นี่ระหว่างนี้นะกำลังช่วยอยู่ <laughs> ช่วยละมุนนิดนึงนะอ่ะอ่ะอันนี้มา เอานาก็ทำคว่ำไปเลย นี่นะคะนมแพะอยู่ แต่ระหว่างที่เทก็
มันจะทุลักทุเลหน่อย
ว้าว
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไว้
โอ้จุ่มคือน้ำลายเลยอ่ะพี่คามไหนดูสิ ดูทุกทุกทุกตัว
มันเปิดเปิดไม่สนิทเดี๋ยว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  เอายังไงดีอ่ะยังเปิดไม่สนิทเลยอ่ะ ตูมโดดไปโดดมา ขอเข้ามุมก่อน ตูมยังไม่ได้ใจเย็นๆตูมอยู่แฟนตูม
จุมไม่เคยจุมไม่เคยทำตัวแบบนี้นะลูก <laughs> ปกติของกินน่ะจุมจะทนได้ไม่ใช่เหรอ ถึงแค่ไหน นะอย่าพูดเยอะ
พร้อมกันลูกมัน
กินพร้อมกันสิใครจะได้ใครจะก่อนกันแม่นี่จอมเคลียร์
โอ้ยเจ็บโอ้โห
จอมเคลียร์ พี่ขามเบาๆมั่งลูกข้างบ้านเขาจะดุเอา หนูจะเสียงดังหนูหอนมั่งได้ไหมเป็นไซบีเรียนนะ
ค่ะมันเจ็บมากเลยอ่ะ
ไซบีเรียนนะหอนนะ
มันเจ็บตูดไหมคะมัน
เบาๆ
ดูหน้าตูมก่อน
นี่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 ตัวนี้ซุกอยู่ตรงนี้มองแบบตาจะเหล่อยู่แล้วนะฮะ
เจ็บไหม โอ้ย
นี่
หนึ่งสอง มา
กลัวจะคว่ำก่อนเนี่ย
อย่า หยุดค่อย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 
มา
โอ้ยต้องให้ดูโอ้ย
หืม
โอ้โห
เว้ยจุม แบบเสียงนี่แบบปุ๊บ
ชอบมากเลย ชอบมากเลย ยอด
ย่อยเปล่าลูก ทำย่อยไหม ดูหน้าดูสายตาโคตรใกล้ก่อน
แต่ของตูมจะหมดแล้วไม่รู้อ่ะ
เอาจุม ลูกกินพร้อมกันเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงแบบปุ๊บ
ตูมถนัดเรื่องนมแพะตูมถนัด
น่ะหยุดหยุด ไม่ต้องมองของพี่เขาเลยของตัวเองก็ได้ไปอ่ะ
แม่ไม่ต้องเลง
กินให้หมดก่อน ไม่ต้องไปแว้งดูของพี่เขาเราอ่ะหมดก่อนเขาอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่ต้องกินถึง
พี่ขามก็บอกว่าจุ่มอย่ามานะจุ่มอย่ามานะอย่ามาแย่งพี่นะ
แม่หมดแล้วเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยไปไหนลูก จะไปไหนลูกจะไปไหนจะไปไหน
อ่ะอ่ะไม่จับให้ไม่จับให้อ่ะ
ฮะ
เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงเลยเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงเอาให้
ว้า หมด ฟินอะ
พอแล้วอืม
ไม่ได้กินนานแล้ว มีอีกสักสองกล่องไหม
โอ้โห
มีอีกสักสองกล่องไหม
เดี๋ยว พรุ่งนี้ก่อนมามามาพอแล้วพอแล้ว
น้องจูมบอกแม่ทำไมไม่จับให้จูมแบบพี่ขามเมื่อกี้มั่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
หมดเหมือนกันไม่เหลือเลย แม่ไม่มีประโยชน์แหละ
หมดแล้ว เฮ้ย กินอาหารเม็ดต่อ
แม่ความอาหารเม็ดจูมทำไม
ไม่ให้กิน
แล้วจูมจะตื่นมากินอะไรตีสามตีสี่
ไม่ให้กิน อ่าอิ่มอิ่มละอิ่มละเดี๋ยวแม่กวาดบ้านต่อ
โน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 จะไปเอากล่องแล้วจะไปเอากล่องแล้ว
อิ่มยัง
เมื่อกี้เลย
อิ่มยัง โอ้อิ่มแล้วมั้งนมก่อนนอน
อ่ะวุ่นวีวุ่นวาย คนกินนมก่อนนอนอิ่มสบายท้อง
อืม
กินน้ำล้างปาก
อืม
เอาแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม
นะแม่ทำความสะอาดต่อไป
ฝันดีนะทุกคนถามกับจูมได้
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> วนมาเปลี่ยนกันมากิน โอเค บ๊ายบาย มาค่ะบ๊ายบาย
ดูหันตามกล้อง
ฝันดีค่ะทุกคน
หันตามกล้อง